โอเคเคลียร์เฮ้ยกูลงก่อนด้วย อึ๊บ กูลงตามไอ้คน เฮ้ยมีคนโทรมาว่ะ โอเคเข้าใจแล้ว เป้าหมายของเราก็คือ ไอ้หน้ารอใส่แว่นคุย iPhone 5 อยู่ เฮ้ยกูเจอแล้ว มึงไปด้านนู้น
ฮัลโหลฮัลโหลเฮียเอาข้าวมันไก่ไปใส่ไก่นะเว้ยเอาผัดกะเพราด้วยเอาบะหมี่น้ำแห้งเว้ยใส่น้ำมาด้วยนิดนึง
เชี่ยเอ้ย
เฉีย
มึงอะต้องยิงมันเฮ้ยกูไม่ยิงด้วยมึงอะต้องยิงไอ้ควายเอ้ย
เออ เอาข้าวมันไก่นะเออน้ำจิ้มด้วย
หล่อเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอง เฮ้ยงานของกูอีกแล้วจะบ้าเอ้ย
เฮ้ยนั่นมัน iPhone 5นี่วะ เฮ้ยใครคุยวะ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย มีใครได้ยินไหม
มึงอะ รอเลยอ่ะ เฮ้ยกูต้องเก็บศพอีกแล้ว ไอ้บ้าเฮ้ยมันมาอีกอะ
เฮ้ย เฮ้ยมึงมานอนเล่นๆตรงนี้เนี่ย
กูลูกหมด
ใครวะสัตว์
โอ้ยแม่งเอ้ย รอเลยอ่ะ
อุ้ย
จริงอ่ะ บ้าแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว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 มันมากันแล้วเร็วเร็วหน่อยเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวไปไปไป เร็ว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 
นายพร้อมป่าวะ กูพร้อมเสมอว่ะจริงๆนะเว้ยเอายิงดิ
มึง
ไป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 แล้ว เคลียร์
เชี่ย
เชี่ย ไปไปไอ้ควายเอ้ยเร็ว
รถถังฝั่งทน
ไอ้เหี้ยนี่แม่งมีรถถังฝั่งทนด้วยว่ะเอาไงดีวะเฮ้ยเดี๋ยวกูบุกด้านขวาเองนะเว้ยมึงบุกด้านซ้ายโอเคปะวะ โอเคโอเคโอเควะ
เฮ้ยไปเร็วเร็วเร็วพวกเราไปเร็วเร็วเร็ว
แม่งมากันแล้วว่ะทำไงดีวะฮะ โอเคโอเค ไปละ
เฮ้ย เฮ้ยเร็ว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 
ทำไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนไปก่อน
โอเคละ
เฮ้ยเฮีย
ยิง ลอยคนน่ะ
อ่า
ลูกซองกูนี่หยิบพกขึ้นมา วิ่งวิ่งวิ่งไปอ่ะ โอเคนะโอเค เฮ้ยแม่งยิงออกมาจากประตู เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วย
อ้อย
เฮ้ยมันยิงมามันยิงมา
มึง
ตรงนั้นมันยิงให้หน่อย เฮ้ย แหมไม่ช่วยกันเลยเนี่ยนะ ยิง
หลบก่อนหลบก่อน
ยิงยิงยิงมัน ไปแล้ว วิ่งมาด้วยความรวดเร็ว300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอากระโดด ปาแม็กลุยโลด รอเลยอ่ะ เยี่ยม นี่ทำเป็นเท่ก่อนนะ
Yeah, I'm good. Nice dive.
เท่มาก
I think that's it, man.
อยู่แล้วหน้าอย่างฉันเนี่ย โอเคกลับบ้านกันดีกว่า
Getting tired of doing all the work.